เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ เห็นไอ้ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เจอตั้งแต่เล็บทายแล้วนะ ยังมาอีกอะเนี่ย นี่ วิธีง่ายๆเลย นี่ทำตามที่ผมบอก อย่างแรกคุณพกอีโต้มาแล้วก็
เราเอาไงเอาไง
อ้าว เฮ้ย ทำไมเล่น เออ นั่นแหละ
Figure they are.
กระจายเลยมึง
ร้อย
จำได้ เคยเล่นภาคเสริมอยู่
เอ้ยไปอย่างนี้ไป
นะ
ไปไปบังกะไปบังกะโลแป๊บนึง
บังกะโล บังไหนอะ
เอาเอาเอาแชมเปญไปส่งก่อน
เอาแชมเปญอีกแล้วเหรอ
เอาไปส่งเอาไปส่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งเลย
เออไปด้วยไปด้วย ลืมไปต้องต้องไปให้แกเขาอีก เขาบอกว่าเขาสั่งแก๊สนะ จำได้
อ๋อมันเป็นฝั่งแก๊สเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย
นี่ จำได้เขาสั่งแก๊สนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้การให้
เออ โอเค จำได้ เคยเขาบอกอยู่ว่าต้องการแก๊ส
อุ้ย
ไอ้นี่แต่แก๊ส อ๋อ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ คนไหนเนี่ย
ลงน้ำเถอะ น้ำมีทักนะ
ลงน้ำ เดี๋ยวทักทักแป๊บนึง
นี่นี่นี่
พี่สั่งแก๊สปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ทัก
อืม พี่ไม่ได้สั่ง
กระทืบเลย
เรามายุ่งอะไรเนี่ย คนทำงานทำมาหากินเอา
เอาตกน้ำอีก
พี่ ผมขอโทษ พี่ล่วงไปแล้ว
เออไปทางไหนต่อ นั่นแหละนั่นไงทักชัว
ไหนทัก พี่สั่งแก๊สเปล่า เอาไอ้เหี้ยแก๊สกู มึง โอ้ย หมด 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 พัง พัง
แก
แก๊สกู เขาวาก วาก พี่ พี่ พี่หันมาฟังกูดิ พี่
เอาเลย
พี่ พี่สั่งแก๊สป่ะครับ ใช่พี่ป่ะ พี่ พี่มองกูด้วย อื้อหือ กูลอยเลย ไม่ใช่ละ ผิดคนละ ไม่ใช่ละ นี่แน่ เอาแก๊สกู
แค่ตกน้
โอ้ย มึงนี่จริงๆเลย กูไปแก ที่นี่นี่ เอาอย่าไปเดินอย่างนั้นสิ เดี๋ยวก็ตกน้ำโอ้ อุ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้
ำตกล็อก
พี่สั่งแก๊สป่ะ ไม่ได้สั่งนะ
เอาเอาเอาซอมบี้
ไม่ได้สั่งนะ เอาเอาเอาไปทำเขาทำไม เขาก็อยู่เฉยๆของเขา โอ้
กันไว้ก่อนไง
การอะไรแล้วเขาเป็นคนดี
เอา
อืมเอาเอาตันเออ เอาไปไหนเนี่ยทางดีๆก็ไม่ไปโอ้ย
ไปไม่ได้ดังนั้นน่ะ
เดี๋ยว ทำไมจะไปไม่ได้ดูเคล็ดลับนี่ นี่ดูพะจึ๊ดเนี่ยทำไมจะไปไม่ได้ก็ถึงแล้วเนี่ย เอามึงเอาแชมเปญแต่มึงไม่เอาแก๊ส เอาแล้วมึงโทรสั่งหากูทำไมเนี่ย มึงมึงกูระเบิดบ้านมึงแน่ มึงเจอกู ใช่ เห็นว่ามีอีกลายหนึ่งสั่งแก๊สเนี่ย จำได้เลย ธงแดงเนี่ยเขาบอกว่านี่ต้องส่งแก๊สให้ด้วยนะ มีเงินดีมีเงินดี เงินกำลังได้
พวกนี้ตายหมดแล้วชัวร์
แล้วมานอนอะไรกันตรงนี้เนี่ยสนุกมากหรือไงเนี่ย
ขโมยตังค์มา <laughs> ขโมยตังค์แม่งก่อน
อ้าวเขานอนอยู่ไปขโมยตังค์ทำไมเล่า โอ้เขาแค่มานอนพัก อันนั้นเฉยๆ นอนอาบแดด อาบจนตัวแดงไงนะเห็นไหมนะ
เลือดเลือด
เอาเลือดเหรอ เอาโหสงสัยละลาย เฮ้ย Black Hawk Down เรามาผิด
เตะแม่งเลย
เรามาผิดเกมแล้วนี่มัน Dead Island นะไม่ใช่ Black Hawk Down พี่สั่งแก๊สได้เปล่า นิโคลายเดี๋ยวนิโคลายขอจำหน้ามันก่อนเอ่อ ไอห่านิโคลายนี่มึงมึงมึงมาจากไออีมึงไม่ได้มา Dead Island กูไปแล้วว้าว
คนคนละที่ควายแล้ว
เอาเอาออกมาผิดเกมนี่ว่ะออกคนละนิโคลาย ถ้าจะไปไหนเราก็ต้องเอาแก๊สไปด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเจอซอมบี้ตรงนี้ไม่ต้องฆ่านะเดี๋ยวเอาระเบิดขวดทีเดียวเลย
โอเคได้ได้
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแรง
เดี๋ยวนะ อัพ skill ก่อน จะอัพอะไร
อ้าว ไม่ใช่เอ้ยนี่ลงแล้วช่วยลงไปช่วยนิโคลายแล้ว
ไม่ช่วยอะไรเอ้าพี่ตื่นแล้วเนี่ยที่อาบแดดกันเมื่อกี้ โอ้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  โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ เอาพี่อืม แทงตูดแทงตูด
ช่วยด้วยพลังหมด
พี่สั่งแก๊สเหรอ
เอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอืม โอเค
ไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ไม่ตาย
อืม ตายสักทีเถอะ
ตีหัวตีหัว
สงสารกูมั่ง
ระวังข้างหลัง
ในรังไหน เดี๋ยวเดี๋ยวโยนแก๊สก่อน เอาแม่งไม่โดนอีก เอา ปลอดภัยหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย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 พี่แกไปปล่อยปล่อยปล่อยดูนิโคลายดิ อืมอืม
ดูดูฝีมือ
ทำไมมันฟัง <laughs> ทำไมมันตีเก่งกว่าเรา เอา
เอ้า มึงจะขึ้นไปทำไม
แล้วมึงจะลงมาทำไมเนี่ย
Nice fucking vacation, huh?
เอา ขึ้นไปแล้วก็ลงมา อะไรของเขาวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรปักคอพี่แก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่ พี่ พี่ พี่มีดปักคอมึงยังวิ่งได้กันเนี่ย โอ้โห ปักขาคอเลย
เอาออกให้มันหน่อย
เฮ้ยมันไม่ใช่คนละซอมบี้นี่ว่ะ
เอา เอาเหี้ยแก เอา เอาเหี้ยแก
ขอโทษปัง เอา เมื่อกี้มีดปักคอตาย เออเนี่ยเคยไป เนี่ย ไม่ไม่จะถามว่าไอ้ ที่คุณมาเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย มัน อย่าเพิ่งมาขัดคุยกันอยู่เนี่ย กำลังคุยกันอยู่
Lights go out and we open our eyes. Out there in the silence, I'll be gone. I'll be gone. Let the sun fade out and another one rise. Climbing through tomorrow, I'll be gone.